มันน่าจะอยู่พุ่มหนานี่นะครับผมว่า โอ้โหสองตัวเลย เดี๋ยวสุบรอลิงนะครับ เต็มสวยจัดเลยเพื่อน อุ้ย ไปแล้วจ้า โหสแต็กโดนเนี่ยนะ ปั้นนะเพื่อน ซุปใหม่ โอ้สวยจัดครับ double kill กราบสวัสดีครับอยู่บน สิบสี่ เค นะครับผมวันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม คอนหกดาวนะครับ ตีหมี่โล่มมิ่งครับผม
R O V
เอ้า เปิดมากก็ลิงออกไปเลยครับ เอาเจอเม็ดม่วงเลยนะครับตาเนี่ยห้ายาก็มีแจนนะ ประเด็นคือออฟเลนผมออกไปแล้วอะยังไงดีเนี่ย เปิดเกมมากก็ออกไปเลย รุ่นก็ไปเทมกำลังแฝงเนี่ยผมขึ้นมาให้ต้นเกมนะครับ อ้าว solo rank ก็ออกไปเลยเลย เพิ่งเล่นเกมแรกเนี่ย เอ้ยบอทหรือเปล่า มันอัพ skill หนึ่งไปแล้วโน่น่าจะบอทเล่นนะครับ ลิง มันไม่ขึ้นเสื่อมต่อกลับมาเลยแหลมจัด แอคแท็กเลยนะ ลบไล่ก่อนครับผม เรียบร้อยครับ เมลาดแคลรี่นะครับผม เมนล่มเก่าครับ แต่ปัจจุบันเป็นเมนแคลรี่ ขอบคุณใบจัด ป่าจบลางเนี่ยผมหาเหรียญนะ เทนมันตึงมากมันรอเวฟไมเคเลีย เอาเลือดก่อนนะครับมังกรจะเกิด โอ้โหเจ็บว่ะทุกคน เอ้า ผมนึกว่าปลาจะอันตีเข้ามานะ โอ้โหผิดพลาดทางเทคนิคครับผม โอ้โห ไม่เป็นไร เอาใหม่แล้วกัน มันอาจจะเข้ามาเวียนนะ ชาร์จรอแล้วกันครับ มีซุปนะเพื่อนเล่นไปเลย เนี่ย สวนดิ เอ้า อันตีแปลกๆปลาตัวเนี้ย นี่สวยว่ะ ลิงเข้ามาเก็บสองเลย บอสจริงไหมเนี่ย หรือมันเข้ามาเลยวะ แต่เพื่อนในทีมผมว่าเป็นบอทเลนนะครับลิงเนี่ย เกมนี้เราแบบ พอดีเจอเม็ดม่วงนะ แต่ขอหลายลิงออกครับ จบเกมค่อยรีพอร์ตมาแล้วกันนะ โหสองตัวเลย สามตัวเลยนี่ว่า ตันรอลิงครับผม แบบนี้รอดยากโอ้ปิดสวยจัด ต้นให้ อุ้ย ต้นเทนึงไปแล้วจ้า นี่บอสโหดจังทุกคนแต่นี่บอสมันโหดขนาดนี้เลยเลยลิงอะ พิมพ์หน่อยละกัน หรือมันเข้ามาแล้ววะเดี๋ยวต้องดูตอนจบเกมครับ ที่วาบเนียนด้วยนะ กลางหนึ่งล่างหนึ่งข้างบนน่าจะ เฮ้ย กลางสาม กลางสอง บนน่าจะสองหรือเปล่า จริงด้วย อุ้ยให้ยาโดนเปิด ปั่นให้เพื่อน สแต็กเต็ม จุ๊บให้ อ้าว ไม่ตายด้วย เฮ้ย อย่าวาบ อย่าวาบ โดนปิด โดนปิด เป็นบ่วงเขาเล่นโหดจริงครับ เดี๋ยวลองพิมพ์ มันจะรู้กับเราไหม ทดสอบว่าเป็นบอทไหม เฮ้ย น่าจะคนนะ ผมว่า เพราะว่าเมื่อกี้มันกดวาร์ป ขอได้ไหมจ๊ะ อุ้ย เงาเลย คล่องดีกว่าเพื่อน คล่องดีกว่า ปลากับออฟเราทับเลนกันอะ ประเด็นคือรอเลี้ยวผมจนด้วยเกมเนี่ย อุ้ย อู้โดนจุบไม่น่าไหว ยืนไม่ไหวอ่ะ ไม่มีซุปด้วย ยืนไม่ไหวแล้ว โอ้ เกิด เกิดมาโคตรเดือด เฮ้ย โคตรเดือด ไอ้ยางเก็บหมด บนไม่กันเลยครับ มุ่งกลางอย่างเดียว แข่งหวานเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวผมแบบอาจจะตายหลายตัวนะครับเกมนี้ <laughs> แบบมีตัวรับตีนเลย ต้องรับทุกอย่างอะครับเกมเนี้ยขอเพื่อน โอ้โหลาดอะไรก็ไม่ได้อะเกมเนี้ยเรียบร้อย โอ้ยช็อตหนีบอสชั่ว สี่หาครับ ไม่รู้จะไหวไหมเลือดผมหมื่นเอ็ดเอง เฮ้ยสวยวะมันเล่นโหดจริงครับพวกเม็ดเนี่ย พิมพ์เนี่ยตอนเนี้ยกำลังพิมพ์ด่ามูลาดอยู่ <laughs> ตายแบบหน้าที่บาปก่อนเกิด อุ้ยอุ้ยเน็ตตีเหลียกไฟแล้วกันครับ เพราะว่ามีแจนมันอันตีมาไหนนะให้ยาว่าต้องการเล่นเดียวมาไฟสุดท้ายไป ผมว่าวัดกันเลย ปลามันล่มด้วย ต้องเล่นแล้ววะ เอาสวย ชิวเลยเนี่ย ได้ก่อนละ เดี๋ยวผมไปโซนให้เพื่อนก่อนนะ ถึงจะไม่ค่อยเล่นร่วมก็เถอะ ปึ๊บ จุบแล้วนะ ตันให้ ต้องยื้อชีวิตตัวเองมาตอนเนี้ยทุกคน อ้าว ตายฟรีเลย เหี้ยแหละ วาบก่อนนะครับ เหมือนจะไม่สวยแหละ ได้กอดมากเข้าไปตาย คาเฟ่ออกของกดตึง เกาะขาวกับมาวะอยู่ไหนกันหมด โผล่บนสอง สาม ตึงว่ะทุกคน อุ้ย อุ้ยล้ำสวยจัด เคติดซุปอยู่ เอ้า อายาผมหล่มจริง เอ้ารอเลี้ยวเอาให้ครับเกมนี้อ่ะ เฮ้ยช็อตนี้ สวย อุ้ยตันไม่โดนนะ เอ้า ชนะเฉยเลย จากที่แบบได้คล่องและตายหนึ่งตัว โอ้ปัจจสนะครับผม ไฟเดียว แล้วเหลี่ยวแบบมาแบกแบกเลยเกมครับ ดาวที่เจ็ดของผม หายาได้เอ็มนะ สมศักดิ์ศรีครับ อุ้ยมันออกมาทุกคน อย่างเงี้ยต้องรีนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลบไปเก้า เบาๆครับ ไปแล้วครับผม ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมไปโซโล่แรงต่อแล้วครับผม เจอกันครับ เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดตะลิง กดแชร์นะครับผม